สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกร่วมกับศูนย์การค้าเสนาเฟสเจริญนคร สิบหก จัดพิธีมอบรางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่หนึ่งเนื่องในวันแม่แห่งชาติ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูปขึ้นเป็นครั้งแรก ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และเป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันแม่เพื่อสร้างกำแพงแก้ว ติดตามได้ในข่าว DMC News สุดสัปดาห์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์ในรายการ DMC News สุดสัปดาห์ รายการที่รวบรวมข่าวสารในแวดวงของพระพุทธศาสนา กิจกรรมงานบุญของกัลยาณมิตรทั่วประเทศ พร้อมทั้งกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชน มาให้คุณผู้ชมได้รับชมและอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดย DMC News สุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ได้รวบรวมภาพกิจกรรมในวันแม่แห่งชาติเมื่อตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามาให้คุณผู้ชมได้ทบทวนบุญกันอีกครั้งค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งขอให้ทุกคนถือศีลห้าเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กล่าวให้โอวาทในการเปิดงานพิธีปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ณ อาคารหอประชุมพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมว่า กิจกรรมครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสดีที่พระสงฆ์นิกรจะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระแม่ของแผ่นดิน และถือเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรม มีจิตใจผ่องใสสงบเยือกเย็น สติปัญญาดี บุคลิกภาพดี มีความมั่นคงทางอารมณ์ คลายความเครียด คุ้มครองตนให้พ้นจากความชั่วสังคมปราศจากปัญหาอาชญากรรม และที่สำคัญให้ทุกท่านรักษาศีลปฏิบัติธรรม เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและสังคมโดยส่วนรวม ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชน นักเรียนจากโรงเรียนสามพรานวิทยา ร่วมบรรพชาสามเณร หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รูป และคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมถึง ห้าร้อย คนค่ะ นอกจากนี้นะคะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังได้จัดพิธีตักบาตรและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณลานธรรมด้านหน้าองค์พระศรีศากยทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สำนักงานพุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบสาม รูป ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา โดยมีพระศรีวิสุทธิวงศ์ เจ้าคณะอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายพนมสอนศิลป์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เข้าร่วมตักบาตรในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานพุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ อาคารหอประชุมใหญ่พุทธมณฑล โดยมีพระเถรานุเถระทรงสมณศักดิ์ จำนวน สิบ รูป อาทิ พระธรรมปริยัติเวที เจ้าคณะภาค สิบห้า พระราชสุตาลังการ เจ้าคณะภาค สิบสี่ ร่วมพิธีในครั้งนี้ และดอกเตอร์อำนาจบัวสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยสามเณรที่เข้าร่วมพิธีบรรพชาเฉลิมพระเกียรติ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รูป และพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จำนวน ห้าร้อย คน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทางด้านของเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกก็ได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัคหายุสมธรรม เพื่อถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ วัคหายุสมธรรม ถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระพรหมเวทีเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระ ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับบทสวดมนต์ณวคหายุสมธรรม หมายถึงธรรมที่เสมอด้วยอานุภาพแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้า หรือธรรมเป็นเครื่องเสมอด้วยอายุนพเคราะห์ ตามตำนานกล่าวว่านิยมสวดกันในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเท่านั้น ไม่นิยมสวดกันแพร่หลาย ซึ่งครั้งแรกจัดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนสวดประมาณสี่ชั่วโมงจึงจะจบ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ตัดพลความออกไปบ้าง คงแต่หัวข้อธรรม ใช้ระยะเวลาสวดเหลือเพียงสองชั่วโมงค่ะ ทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัคหายุสมธรรม ถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเสริมดวงพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ พร้อมด้วยนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานนำประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัคหายุสมธรรม ถวายพระพรชัยมงคล เสริมสิริมงคลดวงพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง แปดสิบสาม รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านขององค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกร่วมกับศูนย์การค้าเสนาเฟส เจริญนคร สิบหก ได้จัดพิธีมอบรางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่หนึ่ง เนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยทรไพบูลย์ธรรมวิปุโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณอนุรุตว่องวานิชเป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคุณธีรวัฒน์ธัญลักษณ์ภาคกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์มหาชนจำกัด เป็นผู้แทนกล่าวต้อนรับคณะพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมงาน ต่อมาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพิธีมอบรางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่หนึ่ง เนื่องในวันเยาวชนสากลขององค์การสหประชาชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ประธานยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเป็นผู้มอบโล่รางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่หนึ่งให้แก่ผู้ได้รับรางวัลจำนวน สิบห้า ท่านซึ่งได้รับการคัดเลือกว่าเป็นบุคคลที่มีความประพฤติดีนอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพิธีถวายกองทุนยารักษาโรคแด่พระภิกษุอาพาธและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและในโอกาสนี้ได้มีกิจกรรมกราบเท้าบูชาพระคุณแม่โดยลูกๆที่มาร่วมงานก็ได้แสดงความรักและความเคารพต่อมารดาด้วยการกราบเท้าซึ่งเป็นการเชิดชูบุพการีผู้มีพระคุณถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเด็กและเยาวชนอีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อมารดาเพราะความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ
ค่ะก็สำหรับมะปรางนะคะ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้รับรางวัลผู้นำยุวพุทธครั้งที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะขอบพระคุณมากที่มองเห็นนักแสดงคนนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าถามว่าปางดีที่สุดไหมปางตอบเลยว่าไม่ค่ะ รางวัลนี้เป็นแค่หนึ่งหนึ่งในรางวัลที่ปางอาจจะมอบให้คุณแม่ เพราะว่านี้วันนี้วันนี้วันแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ต้องแข็งแรงที่สุดค่ะ คุณแม่เลี้ยงดูปางมาอย่างดีค่ะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัล รางวัลนี้นะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมเนี่ยนะฮะได้ปฏิบัติตัวแล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีต่อไปครับผม แล้วก็ส่วน การเป็นต้นแบบที่ดีนะครับก็คือความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่กับเราคงทนมากที่สุดฉะนั้นถ้าหากว่า เราอยากจะเป็นต้นแบบที่ดีของสังคมและเยาวชนนะครับ ความดีเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่สิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราตั้งแต่ตอนลืมตาหรือแม้กระทั่งตอนหลับตาก็ยังทำได้นะฮะอย่างเช่นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือก็จะบอกกับตัวเองเสมอว่าถ้าเกิดว่า เรา เห็นอะไรที่พอที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้หรือว่าอะไรที่พอทำได้แล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของของคนอื่นๆเนี่ยเราก็จะทำอยู่เสมอ
ทางด้านของสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้จัดพิธีประทานรางวัลแก่บุคคลดีเด่นเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สโมสรกองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร สโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบโล่รางวัลประดับตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยย่อ สก เพื่อให้สำนักงานเลขานุการท่านหญิงประภาพันธ์ ภานุพันธ์ กรโกศยกาศ พิจารณาเลือกบุคคลดีเด่น เนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม รางวัลคือ หนึ่ง รางวัลแม่พิมพ์ของชาติดีเด่น สอง รางวัลแม่ตัวอย่างดีเด่น และ สาม รางวัลลูกผู้กตัญญูดีเด่น โดยผู้ประทานรางวัล คือท่านหญิงประภาพันธ์ ภานุพันธ์ กรโกศยกาศ ในโอกาสนี้ได้มีผู้ผ่านการคัดเลือกและเข้ารับรางวัลจำนวน สี่ร้อย กว่าท่าน ซึ่งทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมในการช่วยเหลือสังคม อีกทั้งยังเป็นบุคคลต้นแบบในการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระคุณบิดามารดาค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มารับรางวัลลูกดีเด่นนะครับ แล้วก็คุณแม่ของผมคือคุณจันทนากิติธรกุลนะครับ ก็ปีนี้ก็ได้รางวัลคุณแม่ดีเด่นด้วยนะครับ ผมรู้สึกปลาบปลื้มปิติดีใจนะครับ ที่วันนี้เราสองคนได้ตำแหน่งของลูกดีเด่น และคุณแม่ดีเด่น โดยปกติเนี่ย ผมก็กราบคุณแม่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยในวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาส เป็นตัวแทนรับรางวัลลูกดีเด่นนะครับ ซึ่งได้แสดงความกตัญญูกตเวทีกับคุณแม่ทำให้คุณแม่ได้ปลื้มนะครับ อย่างน้อยๆผมเชื่อว่าต้นบุญต้นแบบอันนี้เนี่ยจะส่งต่อไปถึงพวกเราทุกคนเพราะผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนมีคุณแม่นะครับ แล้วก็อยากให้กำลังใจหรืออยากให้ความคิดเห็นต่อทุกๆคนที่มีคนใกล้ชิดหรือคุณแม่ยังอยู่ ในวันแม่ในปีนี้นะครับ ขอทุกท่านได้ไปกราบเท้ากราบเท้าคุณแม่ แล้วก็ขอขอพรคุณแม่นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็อยากกอดคุณแม่ของผมนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะความกตัญญูกตเวทีถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกๆทุกคนพึงปฏิบัติต่อบิดามารดาของเราค่ะ เพราะว่าท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มีพระคุณอันสูงสุดต่อพวกเราทุกคนนะคะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามข่าวกิจกรรมงานบุญจากศูนย์สาขาทั่วประเทศ ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News สุดสัปดาห์ในช่วงที่สองค่ะ เพราะว่ายังคงมีภาพกิจกรรมงานบุญดีๆของยอดกัลยาณมิตรทั่วประเทศ พร้อมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจของน้องๆเยาวชนมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วก็ทบทวนบุญกันค่ะ โดยเริ่มต้นกันที่ข่าวกิจกรรมงานบุญใสๆของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ได้จัดกิจกรรมตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูปซึ่งถือว่าเป็นการตักบาตรระดับมหาวิทยาลัยครั้งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีการจัดตักบาตรระดับ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ เป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอีกด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บริเวณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ได้จัดกิจกรรมตักบาตรพระกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูปเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีพระราชธรรมโกศล พร้อมด้วยพระราชธีราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานสงฆ์ นายสุรพันธ์ ดิษสมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งภายในงาน นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ได้มอบโล่รางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่หนึ่ง ให้กับนายอภิสิทธิ์ อุทคากอง ประธานชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีด้วย และในโอกาสนี้พระราชธรรมโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ได้กล่าวสัมโมทนียกถาว่า วันนี้เป็นวาระสำคัญของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยการนำของท่านอธิการบดี ท่านมาเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง หลักการทำบุญวันนี้คือการรวมพลังกันของนักศึกษา ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการความสมานสามัคคี โดยเฉพาะทางมหาเถรสมาคม โดยการนำของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้มีดำริให้มีโครงการรักษาศีลห้าขึ้นทั่วประเทศ จึงอยากฝากให้นักศึกษานำเข้าไปปฏิบัติ และเห็นความสำคัญของศีลห้า เพราะไม่มีสิ่งใดมีคุณค่าเท่ากับบุญ วันนี้เป็นวันแห่งการเติมบุญโดยแท้จริง ให้กับคณะครูบาอาจารย์ นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้ค่ะ จากกิจกรรมของน้องๆมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ไปติดตามกันต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กรุงเทพมหานครค่ะ น้องๆได้จัดกิจกรรมตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันห้าสิบห้า รูป เป็นการตักบาตรเฟรชชี่ต้อนรับน้องใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้จัดพิธีตักบาตรเฟรชชี่ แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพันห้าสิบห้า รูป เพื่อต้อนรับน้องใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยได้รับความเมตตาจากพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค แปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โมไนไกรฤกษ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นประธานในพิธี สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อต้อนรับน้องใหม่ ด้วยการถวายมหาสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในปีนี้ได้มีการเปิดตัวหุ่นไข่กลยักษ์ ซึ่งเป็นตัวแทนของการเกิดใหม่ของเฟรชชี่ และเป็นการเริ่มต้นของการระลึกถึงคุณผู้ก่อตั้งสถาบัน ผู้มีพระคุณต่อสถาบัน ซึ่งจะเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ การคิดนอกกรอบแก่น้องใหม่ ที่จะเติบโตทางปัญญาต่อไปค่ะ ส่วนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ได้จัดตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดงานทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและวันแม่แห่งชาติโดยมีดอกเตอร์จำเนียรยศราชอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและนำทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะจากนั้นพระครูศรีปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดวิเวกวนารามท่านประธานสงฆ์ให้ศีลพร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญกับท่านอธิการบดีคณาจารย์และนักศึกษาทุกท่านที่ได้ปรารภเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกทั้งยังเป็นวันแม่แห่งชาติได้มาทำบุญใหญ่ด้วยการตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเอาบุญให้แม่ของทุกท่านได้มีความสุขซึ่งเป็นการแสดงความรักและความกตัญญูต่อมารดาค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองนะคะได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกำแพงแก้วเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันแม่เพื่อสร้างกำแพงแก้วซึ่งภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้ใสเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากนั้นได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลอาราธนาพระปริตรคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีนายแพทย์ไพโรจน์และดอกเตอร์จารุณีตันติเวชวุฒิกุลนำกล่าวคำถวายนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมเนื่องในวันแม่โดยให้ลูกๆได้กราบเท้าคุณแม่เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกๆได้แสดงความรักต่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดโดยบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติลูกๆหลายคนต่างให้สัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันแม่เพื่อสร้างกำแพงแก้วโดยมีกัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์กัลยาณมิตรอรัญญาชีวาวัฒนานนท์เป็นประธานทอดผ้าป่านำขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมก่อนที่กัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์และกัลยาณมิตรอรัญญาชีวาวัฒนานนท์จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของสมาคมเพื่อการพัฒนาศีลธรรมชลบุรีร่วมกับประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะณ จิตภาวันวิทยาลัย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สมาคมเพื่อการพัฒนาศีลธรรมโลกชลบุรี ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระครูสังฆรักษ์พงศักดิ์ วุฒิยาโน เป็นประธานสงฆ์ และนายอิทธิพล คุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสส่วนนายจำลองทัพสุวรรณ นายกสมาคมเพื่อการพัฒนาศีลธรรมโลกชลบุรี ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานยังได้มีกิจกรรมลูกกราบเท้าแม่ เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกๆได้แสดงความรักต่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิด จากนั้นเป็นพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตเป็นทาน ซึ่งการปล่อยสรรพสัตว์ในครั้งนี้ ถือเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งตรงกับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน บรรยากาศภายในงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์รองรับโครงการอบรม บรรพชาอุปสมบทหมู่ และสามเณรภาคฤดูร้อนในปีต่อไปค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ รองรับโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ โดยมีพระมหาสุทธิชัย สุทธิชโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยประธานผ้าป่าคือกัลยาณมิตรสมยศ กัลยาณมิตรสนิท ขอพร พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพกิตติมศักดิ์อีกหกคณะและสาธุชน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมี พร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างศูนย์อบรมเยาวชนแห่งนี้ให้สำเร็จจากนั้นคณะสงฆ์และคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันประกอบพิธีเทปูน ด้วยความปลื้มปิติเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ ทางด้านของคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า และวางดวงแก้วสุริยธรรมสถาปนาแผ่นดิน เพื่อสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงได้จัดพิธีทอดผ้าป่าและวางดวงสุริยธรรมสถาปนาแผ่นดินเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งมีพระอาจารย์บุญชนะปุญญชโนเป็นประธานสงฆ์ซึ่งท่านได้กล่าวให้โอวาทเรื่องความสำคัญและอานิสงส์ในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนส่วนดอกเตอร์เทิดศักดิ์ปัญญาจิราธิวัฒน์ประธานที่ปรึกษาศูนย์กัลยาณมิตรกำแพงเพชรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนอกจากนี้ภายในงานยังได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมวชิรกิจรองเจ้าคณะอำเภอคลองขลุงเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยโดยท่านได้กล่าวให้โอวาทเรื่องการให้ทานว่าการให้ทานถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากที่สุดและการให้ธรรมทานต้องอาศัยความเสียสละถ้าเราไม่มีความเสียสละเราก็จะไม่มีที่ดินที่ปฏิบัติธรรมโดยทางเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรท่านได้เคยให้ข้อคิดว่าความเสียสละเป็นยอดแห่งความดีความสามัคคีเป็นยอดแห่งความสำเร็จดังนั้นสาธุชนต้องมีความเสียสละและการสร้างสถานที่แห่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นของที่ยั่งยืนที่สุดเมื่อเราหมดอายุขัยไปแล้วก็ยังตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและตกเป็นของพระพุทธศาสนาต่อไปจากนั้นคณะสงฆ์จึงได้ประกอบพิธีวางดวงสุริยธรรมโปรยรัตนชาติเป็นปฐมฤกษ์ส่วนคณะสาธุชนก็ได้ร่วมกันโปรยรัตนชาติด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นทั่วประเทศตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของ DMC News สุดสัปดาห์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คือครูผู้ใหญ่เนี่ยไม่อยากให้มนุษย์ตายฟรีและอยู่กันไปวันๆอยู่กันไปอย่างนั้นๆไม่อยากให้มนุษย์มีชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้เราไม่อาจจะเลี่ยงปัญหาและแรงกดดัน ซึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนี้ก็ตาม แต่เราสามารถ หาแหล่งที่พักพิงของใจได้ ภายในตัว โดยวิธีที่ง่ายตรงรัดประหยัดสุดและประโยชน์สูง คือการทำสมาธิ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ขอเชิญผู้มีบุญทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ศาสนา มาทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตและโลกของเรา ด้วยการเข้าร่วมโครงการ สร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน ยี่สิบสี่ น โครงการที่เปิดโอกาสให้คนนับล้านคนทั่วโลกได้มาทำสมาธิเชื่อมต่อกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ว่างเว้นแม้แต่วินาทีเดียว แต่ละคนจะต้องนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง สามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตนเองได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในล้านคนประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน ยี่สิบสี่ น
ครูแม่ใหญ่ยังยืนยันว่า สันติภาพของโลกต้องเกิดจากสันติสุขภายในของมวลมนุษยชาติ ถ้ามนุษย์ทุกคนในโลกได้เข้าถึงตรงนี้ได้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้
สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท DMC ดอท ทีวี สแลช ศูนย์เจ็ดสอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์